สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของการปล่อยวางนะคะคำว่าปล่อยวางเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดแบบเอาตามที่พี่มินรู้สึกแล้วก็นั่งวิเคราะห์กับตัวเองนะคะว่า เราปล่อยวางได้ยังไงนะคะ ทีนี้เนี่ยคือคนเรามีความทุกข์ไม่เหมือนกัน มีกระบวนการผลิตทุกข์ไม่เหมือนกัน พี่มินก็เป็นคนหนึ่งนะที่เคยเป็นคนทุกข์ง่าย แล้วก็แบบว่านิดๆหน่อยๆเรื่องเล็กๆน้อยๆหรืออะไร แล้วก็แบบ พอไอ้ปฏิบัติก็ปฏิบัติอยู่นะ แต่ว่าการปฏิบัติของเรามันก็อีกเรื่องหนึ่งอะนะคะ มันก็อีกเรื่องหนึ่งคือเขาเรียกว่าการที่จะ การปฏิบัติแล้วใช้เป็นจนมาปล่อยวางได้เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยสำคัญมากเลย นะคะ คือเราปฏิบัตินะก็มันก็มีช่วงที่พี่มิ้นปฏิบัติแล้วก็ปล่อยวางไม่เป็นนะคะ หรือว่า เราก็ดื้อดึงแล้วเหมือนกับยึดถืออะว่าเราปฏิบัติแล้วทำไมปล่อยวางไม่ได้อะไรแบบเนี้ยนะคะ มันก็เนาะมันแต่ละบุคคลอะมันไม่เหมือนกันแต่บางคนไม่ต้องปฏิบัติเลย เขามีพื้นฐานมาดี เขาอาจจะปฏิบัติมาแล้วในอดีตอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เขาคิดได้คิดธรรมะอ่านคำคมแค่บทเดียวเขาก็ปลดล็อกแล้วอะไรเงี้ยแต่บางคนโอ้โหนั่งกำหนดนั่งอดทนนั่งยุบหนอพองหนออะไรก็แบบโอ้โหจะระเบิดโอ้อีแป้นจะแตกเนี่ยบางคนมันไม่เหมือนกันอะแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน นะคะอันนี้พี่มิ้นอยากจะพูดในแบบหมู่คนที่ทำได้ยากอะปล่อยวางได้ยากพวกคิดมากอะนะคะพวกคิดมากนะคะเหมือนตัวเองเพราะเราก็มีประสบการณ์จากพื้นฐานของการที่เป็นคนคิดมากทุกข์ง่ายมานะคะ พี่มิ้นว่านะคือ การอุปกรณ์ที่จะทำให้เราปล่อยวางได้คือการฝึกสติยังไงต้องมีต้นทุนตรงนี้นะคะถ้าไม่ฝึกสติมาเลยณตอนหน้างานที่เราเจอเรื่องทุกข์ที่เราเจอเรื่องที่เราคิดมากคิดไม่ออกอะนะคะเราจะหยุดกระบวนการการคิดมากไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าใจของเรามันมีความอยากได้อีกอย่างหนึ่งนะคะอยากได้การแก้ไขปัญหานะคะแล้วเราออกแบบแล้วเรายึดติดด้วยว่าแก้ไขปัญหา เท่านั้นจึงจะมีความสุขเราจะรอมีความสุขตอนที่แก้ไขปัญหาได้ เท่านั้นเนี่ยนะคะคือถ้าไม่มีสติมองแยกแยะตัวเองไม่ออกเลยเพราะเราจะเอาอย่างนี้อย่างนี้เท่านั้นนะคะแต่เมื่อมีสติแล้วเฮ้ย เรากำลังดันทุรังและดันในเนี้ยจิตใจที่มันมีความอยากเนี่ยมันดันขึ้นมานะคะร่างกายกับจิตมันเชื่อมโยงกันอยู่ความดันขึ้นนะอย่างเงี้ยนะคะคือเขาเรียกว่า ความดันของความรู้สึกมันขึ้นนะคะแล้วมันเชื่อมโยงกับกายไอความดันในร่างกายมันก็เลยขึ้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะหรือว่าลมที่เกิดจากจิตภาษาธรรมก็คงมีอธิบายอยู่นะคะถ้าเกิดใครอยากไปเรียนอภิธรรมก็อนุโมทนานะคะเราจะได้พูดเป็นเนาะไม่เหมือนพี่มิ้นพูดไม่เป็นจำแค่คำจะคือเอาเราแค่เทียบเคียงตามที่เรา นึกคิดได้อะไรเงี้ย นะคะทีนี้เนี่ยมันจะคิดเรื่องการปล่อยวางไม่เป็นเลยนะคะอ่านธรรมะพ่อแม่ครูบาอาจารย์พูดไปก็เบลอนะคะไปกราบเนาะไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ร้องไห้ไปอะไรต่างๆนานานะคะมันไม่เข้าเลยอ่ะมันไม่เข้าเลยนะคะสติปัญญามันไม่เข้าเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าการฝึกสติของเรามันไม่มีคุณภาพนะคะการฝึกสติของเรามันไม่มีคุณภาพแล้วเรามีต้นทุนแห่งความคิดมั่นถือมั่นมากอย่างเงี้ยนะคะคือพอพี่มิ้นมาจับจุดตัวเองได้ปุ๊บเนี่ยนะคะเราเลยต้องตั้งใจเอาเป็นว่าต้นทุนเราน้อยต้นทุนเราน้อยต้นทุนสติเราน้อยต้นทุนปัญญาเราน้อยเราจะต้องพยายามนะคะพยายามไม่แบบยังไงอะไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ คือต้องพยายามขยันน่ะนะคะต้องพยายามขยันนะคะมีโอกาสหรือว่านึกขึ้นได้คือต้องพยายามนึกให้ได้อะนะคะเหมือนกับเราจะต้องทำนู่นทำนี่เราก็ต้องเตือนตัวเองให้ได้ว่าเฮ้ยเราต้องทำอันนี้อันนี้นะอะไรเงี้ยเป็นคนขี้ลืมอีกต่างหากอย่างเงี้ยแต่ว่าดันทุลัง ในการฝึกสติไม่เช่นนั้นจะดันทุลังให้มีสติยังไงณขณะที่ทุกข์มันก็ไม่มานะคะดังนั้นก็คิดเนาะทำอะไรก็หายใจเข้าออกรู้ตัวหายใจเข้าออกรู้ตัวนะคะหรือว่าทำโน่นทำนี่พยายามใส่หนอเพราะว่าหนอเนี่ยคือการลืมนะคะหนอเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าหนอเนี่ยมันเพื่อให้จิตแนบกับอาการที่เรากำหนดรู้นะคะที่เอาสติเข้าไปรู้คิดก็คิดหนอร้อนก็ร้อนหนอเหมือนกับหนอให้มันแนบอย่างเงี้ยนะคะและอีกอย่างนึงคำว่าหนอสำหรับพี่มิ้นเนี่ยก็คือเฮ้ยทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำอะไรอยู่นะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็ทำอะไรอยู่หนอทำอะไรอยู่หนอเนี่ยมันทำให้เราเตือนอะว่าเฮ้ยเรากำลังทำอะไรอยู่นะเพื่อที่จะหนอปิดท้ายอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยทำให้มันก็คิดได้ นะคะนึกได้นะคะติดคำนี้ไปก่อนนะติดคำนี้ไปก่อนแล้วจิตใจมันก็จะติดกับการที่ หาตัวสติว่าเฮ้ยตอนนี้สติมีไหมและสติอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นแหละมันก็คือทำให้เราขยันมากขึ้นปรากฏว่าเวลาเจอทุกข์ นะคะ มันไม่ใช่ก็ยังทำไม่ได้นะคะแต่ว่ามันจะมีสติในระดับหนึ่งที่คิดได้ว่าเรากำลังหมุนติ้วกับความคิดกำลังหมุนติ้วกับความคิดในเรื่องของความอยากจะได้แต่ทางแก้ไขแบบนี้เรากำลังล็อกเป้าแล้วว่าเราจะเอาแบบนี้เท่านั้นและเราจะกำลังล็อกเป้าด้วยว่าตัวเองจะมีความสุขเมื่อได้สิ่งนี้เท่านั้นอย่างเงี้ยนะคะพอล็อกเป้าเสร็จเราคลายเป้าว่าปล่อยมันก็ได้ มันจะยังไม่ได้อย่างนั้นนะคะแต่ฉันจะไม่บีบคั้นร่างกายตัวเองให้ความดันขึ้นให้ความดันของความรู้สึกขึ้นเพื่อให้ความดันในร่างกายเพื่อความเดี๋ยวความดันในร่างกายมันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ปล่อยทุกอย่างปล่อยทุกอย่าง นะคะ หมายถึงว่าปล่อยก็คือยอมรับ ไม่มีตังก็ไม่มีตัง จะทรมานก็ทรมานนะคะพี่มิ้นก็นึกไปถึงตอนที่ตัวเองถูกนวดอะนะคะเราไปนวดตามร้านค้าหรืออะไรเงี้ยนะคะเขาบอกว่าอย่าเกร็งนะคะใช่เวลาที่เราทำการไม่เกร็งเป็นเพราะตอนที่เกร็งมันอัตโนมัตินะคะมันกำลังร่างกายมันกำลังตื่นตัวมันกำลังแบบเกร็งสู้นะคะเกร็งสู้อย่างเงี้ยยิ่งเกร็งยิ่งเจ็บนะคะยิ่งเกร็งยิ่งเจ็บนะคะแต่พอเขาบอกว่าอย่าเกร็งแล้วเราทำการไม่เกร็งเป็นอะ ปล่อยมันจะเจ็บแค่ไหนมันก็จะเจ็บจี๊ดลงไปแต่ทำไมความรู้สึกว่าระหว่างเกร็งต่อสู้ต้านกับความไม่เกร็งแต่ปล่อยให้เขากดให้ไปให้เต็มที่ไอ้กดให้ไปให้เต็มที่มันเจ็บน้อยกว่าอย่างเงี้ยพี่มินก็เอาความรู้สึกนั้นคิดอย่างนั้นนะคะมาดูว่าอะฉันจริงๆคือฉันไม่อยากจะทุกข์นะคะแต่ถ้าฉันยอมรับความทุกข์ได้แล้วมันจะเจ็บแค่ไหนอ่ะมันเจ็บแค่ไหนปล่อยมันไปเลยปล่อยให้มันเจ็บไปเลยนะคะเครียดก็ปล่อยอ่ะเครียดก็เครียดอ่ะเครียดไปอ่ะเครียดจะเครียดไปถึงขนาดไหนอย่างเงี้ยอ่ะเราก็ยอมรับพอยอมรับความรู้สึกเจ็บปวดมันดีขึ้น นะคะมันดีขึ้นคือ เรายอมรับไปเลยกับการที่ยังแก้ปัญหาไม่ได้นะคะเวลาที่เราไม่ยอมรับนะคะ เวลาที่เราปล่อยวางไม่ได้เพราะเราไม่ยอมรับว่าปัญหามันถูกแก้ไม่ได้แต่เรามีความอยากตัวเราเอาจิตเราไปผูกมั่นกับความรู้สึกอยากแก้ปัญหาให้ได้นะคะแทนที่จะยอมรับคือทำทีละจุดอะนะคะทำทีละจุดยอมรับว่าปัญหาตอนนี้ยังแก้ไม่ได้นะคะแต่ไม่ใช่ปักว่าปัญหาแก้ไม่ได้ตลอดไปนะคะแต่เราถ้าสติเรามีสติเราจะเข้าใจว่าตอนนี้เท่านั้นที่มันยังแก้ไม่ได้อ่ะยอมรับการแก้ไม่ได้อ่ะปล่อยช่างอ่ะช่างอ่ะสมมุติปัญหาคือตัวปัญหาคืออะไรตัวปัญหาคือมีหนี้คือยังไงต่อปัญหาเมื่อแก้ไม่ได้แล้วเขามาด่าอ่ะด่าก็ด่าด่าแล้วเจ็บเจ็บอ่ะตอนนี้เจ็บอ่ะตอนนี้เจ็บก็ยอมรับว่าเจ็บนะคะแล้วก็มีความคิดมากต่อก็คือยอมรับไปทีละ step อะยอมรับไปทีละ step นะคะคืออยู่กับปัจจุบันไปทีละ step ที่กำลังโดนอะไรมาโดนอะไรมาโดนอะไรมาเนี่ยมีสติปัญญามีสติแล้วสติจะนำทางเราทำทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างพวกเนี้ยมันจะได้ทอนความเจ็บปวดที่เอาทุกอย่างมารวมกันเอาทุกอย่างมารวมกันคือตอนที่เราไม่มีสติคือเราทุกข์หมดเลยเราทุกข์หมดเลย เนี่ยนะคะเนี่ยพี่มิ้งคิดว่าเนี่ยกระบวนการปล่อยวางของคนคิดมากเนี่ยมันจะต้องทำอย่างเงี้ยนะคะมันจะต้องทำอย่างเงี้ยอันนี้จากประสบการณ์นะคะจากประสบการณ์ดังนั้น ฝึกสติก่อนนะฝึกสติก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆแกะรอยความทุกข์ทีละอย่างว่า เราทุกข์มากที่สุดตอนเนี้ยคำว่าทุกข์ของเราเนี่ยมันคืออะไรนะคะทุกข์ของเรามันคือเรื่องไหนทุกข์ของเราเราคือความกลัวความกังวลกลัวแล้วพอไปถึงที่สุดของความกลัวในเรื่องนั้นๆมันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยถ้าเรายอมรับได้เป็นยังไงเป็นกันอย่างเงี้ยนะคะมันจะคลายลงเยอะเลยก็คือเรากล้าเผชิญนะคะความกลัวก็แก้ด้วยความกล้านะคะจินตนาการไปนะคะอันนี้สำหรับพี่มิ้นนะ สำหรับพี่มินนะคะ แต่ถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องโรคซึมเศร้าหรืออะไร ยิ่งไปคิดยิ่งอะไรยิ่งเครียดนะคะ คนเรามีพื้นฐานไม่เหมือนกัน ดังนั้นอาจแบ่งปันสำหรับคนที่พื้นฐานระบบความคิดใกล้เคียงกันก็แล้วกันนะคะ ขอแบ่งปันไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ใครชอบคลิปธรรมะแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะ แล้วขอเชิญชวนมาร่วมบุญบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วของเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะ ก็บูชาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วเช่นเดียวกันมีพลังอธิษฐานจิตอันบริสุทธิ์ของท่านไว้นะคะ และเหล่าสัมมาเทวดาที่นำพลังอิทธิฤทธิบุญญาฤทธิ์ของท่านสัมมาเทวดามาผนวกไว้กับพลังของเสด็จพ่อเพื่อนะคะตั้งจิตตั้งใจที่จะช่วยเหลือลูกหลานผู้บูชาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ